ไปดูกันเลยครับผม ลูกสูงไปปรับมาหนึ่งในสี่ก็อยู่ประมาณนี้ครับ หนึ่ง สองสามสี่ห้า ตั้งกล้องจุดแดงดูกันนะ โอ้โหดังโป๊กเลย โดนนะครับ ก็สวัสดีกันนะครับวันนี้น้าทีก็ได้มาเจอปลาลอยอีกแล้วนะครับปลา ลอยหัวเลยครับเป็นร่องข้างทางครับ ระหว่างถนนที่มาจากบางเลนนะครับมุ่งหน้าไป บางตาเถนนะครับผม ก็อยู่ช่วงระหว่าง เขาเรียกอะไรอะอบต.บางไทรป่านะครับบางไทรป่าอยู่ช่วงนี้ครับเป็นร่องข้างทางนะครับปลานิลลอยบานเลยครับผม ลอยหัวอ้าปากเลยครับก็ไปตามดูกันนะครับว่าจะมี ปลาให้ได้ดูเยอะไหมนะครับผมไปดูกันเลยครับผม เช้าเดี๋ยวขอลองตั้งกล้องก่อนนะครับ ตั้งกล้องจุดแดง แดงดูกันนะ โอ้โหดังโป๊กเลย ถ้าจะโดนนะครับ ขอลองปรับตั้งกล้องดูก่อนเทสกล้องก่อน โดนนะครับจริงๆด้วย ปลานิลลอยนะครับ ก็เป็นร่องข้างทางครับ ตัวแรกครับทีแรกตัวแรกเลย ไซส์สวยอยู่ครับผม อืมเข้าหัวเลยครับนี่ครับไซส์ดีๆเลยนะครับผม ไซส์ฝ่ามือเลยครับ พอได้ครับพอได้ ช่อนอยู่ ช่อนช่อนตัวแรก ไม่โดนครับ อยู่ข้างล่างนะครับเห็นแต่ปลาตัวน้อยนะเดี๋ยวน้าทีจะลองปีนต้นไม้ต้นนี้ดูครับผม ลองขึ้นไปดูมันมีกิ่งให้นั่งอยู่ครับแล้วก็ องศาการมองน่าจะมองเห็นชัดดีนะครับเดี๋ยวลองขึ้นไปดูกันข้างบนนะก็ลดปืนก่อนครับผม ปืนแล้วก็ แขวนไว้ก่อนครับ มุมมองข้างบนก็โอเคนะ เช็คดู กิ่งแห้งดีๆนะครับ นั่งส่งๆไม่ได้นะ ขอหักกิ่งเปิดทางหน่อยแล้วกันครับ แจ่มครับก็มีปลาเล็กลอยบานแล้วครับ เดี๋ยวเฝ้าสักพักหนึ่งว่าจะมีตัวใหญ่ขึ้นไหมนะไปอีกแล้วครับผม นาทีนี้กับต้นไม้เนี่ย <laughs> มันชอบกันจริงๆเลย นี่ครับผมลังแตนครับ ยาวเลยครับผมดีมัน มันไม่ค่อยตื่นออกมา แต่รู้สึกว่ารังมันจะเริ่มเก่าแล้วครับ มีตัวอยู่นะพี่น้องครับ เกือบไปแล้วเกือบไปแล้ว รังมันค่อนข้างเก่าแล้วน่าจะไม่ดุเท่าไหร่ เออ โดนครับ โอ้ย ฟาดมือนาทีเขาให้หนึ่งดอก ว่ารังเก่าจะไม่ดุนะ เอาเรื่องเหมือนกันครับโอ้ยปวดนิ้วเลย โดนไปหนึ่งดอกครับนิ้วก้อย ก็หลังจากจัดการแตนเสร็จแล้วนะครับ นี่ก็จะมาดูการปรับตั้งกล้องจุดแดงกันก่อนนะครับ ว่าวิธียิงลงนะครับแนวค่อนข้างเกือบดิ่งครับสี่สิบห้าองศา กับ เป้าที่เราจะยิงนะครับว่ามันสัมผัสกันไหม เดี๋ยวตัวใหญ่ขึ้นมามันจะได้ไม่พลาดโอกาสนะครับ ก็ขอเทสกันดูก่อนปลาตัวเล็กหน่อยก็ได้ครับ เป็นการทดสอบศูนย์กล้องนะครับ ถ้าโดนก็คือผ่าน ถ้าไม่โดนก็ต้องปรับกันใหม่ครับ อย่างกรณีถ้าไม่โดนนะครับปลาตัวใหญ่มา เราจะได้ไม่พลาดโอกาสครับผม อันนี้โดนครับผมโดนแล้ว ก็เป็นเทคนิคเล็กๆน้อยๆนะครับ ที่แนะนำให้ ลองเอาไปใช้กันดูครับผม เป็นปลาตัวเล็กตัวใหญ่นะครับ ก็เอาที่มันพอยิงแล้วไม่เสียนะครับ ยิงแล้วสามารถไปทำเป็นปลาแดดเดียวปลาอะไรได้นะครับ ก็อย่างนี้ก็ใช้ได้นะครับ ก็ถือว่าใช้ได้เป็นปลาแดดเดียวได้ครับ เกียร์นาทีก็เล็งไปเขากลางนี่นะครับ แต่ว่าลูกมันไปโดนต่ำครับผมลูกจะต่ำไปหน่อยหนึ่งเนี่ยเกือบเกือบขาดนะครับ โดนตรงนี้นิดเดียว ทันทีเล็งเข้าไปตรงนี้ แสดงว่าลูกมันต่ำไปนะครับ กับระยะและองศาประมาณนี้ครับ ลูกต่ำเดี๋ยวก็จะมาดูวิธีการปรับนะครับ ปรับให้จุดแดงขึ้นมาโดนตรงกลางปลาตรงนี้นะครับ ทันทีเล็งเข้าไปตรงนี้ แสดงว่าลูกมันต่ำไปนะครับ กับระยะและองศาประมาณนี้ครับ ลูกต่ำเดี๋ยวก็จะมาดูวิธีการปรับนะครับ ปรับให้จุดแดงขึ้นมาโดนตรงกลางปลาตรงนี้นะครับ ตอนยิงนาทีก็เล็งไปนี่ครับ แต่มันไปโดนนี่ ครับ เดี๋ยวมาดูวิธีการปรับตั้งกล้องกันครับผม กล้องจุดแดงนะ วิธี ปรับตั้งกล้อง ถ้าเทียบกับเป้าของจริง เมื่อกี้นะที่ยิงมันก็ต่ำต่ำลงไป เกือบลอดท้องนะ ต่ำไปใช่ไหมครับ ต่ำไปเราก็ปรับยก ยกลูกดอกให้สูงขึ้นตาม ตามมาหาจุดสีแดงของเรานะครับ วิธียกลูกดอกขึ้นก็แบบนี้เลยครับ ขัน คลายเกลียวนะครับ ทวนเข็มนาฬิกา ของนาทีจะใช้ประมาณนี้ครับผมแต่ว่าต่ำประมาณนั้น ปรับขึ้นมา หนึ่งในสี่ของรอบนะครับ หนึ่งในสี่ของรอบที่ปรับ ครับผมก็เดี๋ยวไปลองดูกันใหม่ว่าลูกมันจะขึ้นมาตามดอทสีแดงของเราไหมนะครับ ไปดูกันเลยครับ ปลาขึ้นมาแล้วนะครับ แต่ว่าไกลกว่าเมื่อกี้นิดหนึ่ง หลังจากปรับกล้องนะครับ ลองดู กล้องนะครับ ลองดู ไม่โดนครับผม ไม่โดน เอาใหม่ครับ เอาใหม่ ก็มีแต่ปลาเล็กนะครับ เดี๋ยวลองเฝ้าดูสักแป๊บหนึ่ง อาจจะย้ายจุดไปขึ้นต้นใหม่ครับ เดี๋ยวลองดูก่อน ครับผมก็จะลองลองกล้องนะครับว่ามันเข้าหรือไม่เข้า เผื่อเจอปลาใหญ่จะได้ไม่พลาดโอกาสนะครับ ตั้งกล้องในจุดเดียวเลย ไหนๆปลาก็จะตื่นแล้วนะครับ ก็ยิงมันที่เดียวนี่แหละ ยิงให้กล้องมันเข้าก่อนเลยนะครับ ปลาจะได้ไม่ตื่นที่อื่นอีก รู้สึกว่าลูกมันจะสูงไปนะครับ สูงข้ามหลังไปเมื่อกี้ปรับ ขึ้นมาหนึ่งในสี่ ของรอบนะครับ เดี๋ยวเราต้องปรับลงนิดนึง ปรับให้มันต่ำลงมาสัก อีกครึ่งนึงครับผม ปรับเป็นคลิกนับเป็นกิ๊กเอาก็ได้ครับมันจะมีเสียงคลิกดัง กิ๊กกิ๊กกิ๊กเวลาเราปรับนะเมื่อกี้ลูกมันสูงไปนะ ลูกสูงไปปรับมาหนึ่งในสี่ก็อยู่ประมาณนี้ครับ หนึ่ง สองสามสี่ห้า ห้ากิกนะครับทันทีปรับกดลงไปห้ากิก นับเป็นกิกเอาก็ได้ครับ เดี๋ยวเราไปดูกัน ใหม่อีกทีนึงว่าจะเข้าหรือยังนะฮะ เดี๋ยวไปดูต้นข้างหน้าครับผมแตนยังมาอยู่เลยนะครับสามตัวในรังนี้มีสามตัว โดนนาทีโดนต่อยไปหนึ่งทีนะครับตรงนิ้วก้อยแต่รังมันเก่าแล้วครับรังยาวขนาดนี้ที่จริงต้องมีเป็นยี่สิบสามสิบตัวนะนี่รังมันน่าจะเกือบล้างครับชุดนี้อาจจะเป็น ชุดสุดท้ายที่ฟักตัวออกมาจากรังนะครับ ก็จะไม่อยู่แล้วนาทีก็ทำลายรังมันไปแล้วแต่ว่ายังดุอยู่โดนไปทีนึงครับผม ไปครับเดี๋ยวไปดูที่ต้นใหม่กันนะครับไปขึ้นต้นไม้หน้ากันไป วันนี้ก็เลาะยาวๆไปครับมาคนเดียวครับผมนะหนึ่งติดภารกิจไม่ได้มาด้วย ไปลงกันเลยครับ ก็ไปลองขึ้นต้นข้างหน้ากันดูใหม่นะครับ